ริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าจะบอกว่าบ้านใหม่กับบ้านมือสองอ่ะในเชียงใหม่ค่อนข้างจะจะค่อนข้างจะเบียดกันนะเพราะเพราะเอาจริงๆอ่ะถ้าใน rate ราคาที่ไม่ค่อยต่างกันเยอะคนแม่งเลือกบ้านใหม่ <laughs> อสังหาแนวราบมันยังอยู่ไงคนต้องเลือกบ้านใหม่อยู่แล้วเวลาเขามองเขาไม่ได้มองที่ราคาเนาะเขามองที่ rate ผ่อนด้วยตะกี้ที่อย่างที่ปิมบอกอ่ะคือว่าเพิ่มเพิ่มผ่อนผ่อนเพิ่มอีกนิดเดียวอ่ะเอาของใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนก็จะเลือกอย่างนี้ อันนี้มันเลยทำให้ช่องว่างของการทำตลาดบ้านมือสองอะถ้าทำเลไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าไร้ซึ่งคู่แข่งขันจริงๆอ่ะมันก็จะขายยากก็สมมติว่าเราเรามีบ้านมือสองอยู่ แต่ในรอบๆนั้นอ่ะไม่ได้ไกลจากนั้น อาจจะแค่รัศมี สามกิโลห้ากิโลเงี้ยนะแล้วมันเสือกมีบ้านใหม่ราคาแพงกว่านิดเดียวเงี้ยยอมรับเลยว่าบ้านมือสองมันไปไม่ได้เว้นแต่ว่ามันถูกจริงๆถ้าราคามันสูสีกันนะผมว่าไปยากครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์ เร็วๆนี้ผมกำลังจะเปิดคอร์ส วี ไอ พี Mentor ที่จะช่วยดูแลเฉพาะเคสของคุณ สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท Joe Property ทักก่อนได้ก่อนมีที่นั่งจำนวนจำกัดครับ